สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำการ ซ่อมรถซ่อมแอร์นะครับ ถอดตู้แอร์ออกมาล้างนะครับ เป็น รถ Isuzu TFR นะครับ ลูกค้าก็ได้แจ้งมาว่า แอร์ไม่เย็นครับ เย็นน้อย แอร์ไม่ช่ำลมออกน้อยนะครับ นี้ผมก็ได้มาทำการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ โดยการ วัดแรงดันน้ำยาแอร์ test แรงลมพัดลมนะครับ ก็ปรากฏได้ว่า ลมออกมาน้อยครับ แล้วก็มีกลิ่นเหม็นอับออกมาทางช่องแอร์นะครับ แรงดันน้ำยาแอร์ก็อยู่ที่ประมาณ 20 psi ครับ อยู่ราวๆนี้นะครับ รถรุ่นนี้ก็จะเป็นรถปี 1995 นะครับ อายุก็ราวๆประมาณ 28-30 ปีแล้วนะครับ ในการตรวจเช็คเบื้องต้นก็จะ test คอมเพรสเซอร์ก่อนนะครับ ก็สังเกตได้ว่าตัวคอมเพรสเซอร์เนี่ยจะมีเสียงดัง ออกมาจากข้างในนะครับ อาจจะเป็นที่ตัวลูกสูบหรือตัวลูกปืนหน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับ สังเกตได้ว่า มันดังมากผิดปกตินะครับ เราก็มาสังเกตเห็นมีคราบน้ำมันรั่วซึมออกมาจากตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ ระหว่าง ท่ออัดและท่อดูดนะครับ สังเกตว่าจะมีคราบน้ำมันออกมาเยอะอยู่พอสมควรนะครับ สันนิษฐานเบื้องต้นก็น่าจะเกิดจาก ตัว O-ring เนี่ยครับมีการรั่วซึมนะครับ เราก็จะมาทำการล้างระบบทุกอย่างที่เกี่ยวกับระบบแอร์ของรถคันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการถอดหรือชิ้นส่วนออกมา ตามขั้นตอนนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการปล่อยน้ำยาแอร์ออกมาครับ เพื่อที่จะดูว่ามีน้ำมันคอมหลงเหลืออยู่ในระบบมากน้อยขนาดไหนนะครับ แต่ว่าปกติแล้วการปล่อยน้ำยาแอร์แบบนี้น้ำมันคอมก็จะไม่ค่อยออกนะครับ แต่เรามาดูเบื้องต้นกันก่อนนะครับ
ปล่อยน้ำยาแอร์ออกมาไม่มีน้ำมันคอมออกมาเลยครับ อาการ น่าจะน้ำมันคอมไม่เหลือแล้วครับ
หลังจากนี้เราก็จะมาทำการ ถอดคอมเพรสเซอร์ออกมาจากตัวรถนะครับ ก็โดยที่เราถอด ท่อดูดและท่ออัดออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เอาสายพานมูเล่ที่คล้องตัวเครื่องยนต์ออกมาให้หมดทุกจุดนะครับ ถึงจะยกคอมเพรสเซอร์ออกมาได้นะครับ แล้วเราก็ทำการถอด คอมเพรสเซอร์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี้เราก็จะมาดูว่าในคอมเพรสเซอร์เนี่ยยังมีน้ำมันหลงเหลือค้างอยู่ในตัวคอมอยู่มากน้อยขนาดไหนนะครับ วิธีการก็คือเราจะทำการคว่ำตัวคอมเพรสเซอร์นะครับเอียงไปเอียงมา แล้วก็หมุนหน้าคอมนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกสูบด้านในขยับ ให้มันดันน้ำมันคอม ที่ยังมีหลงเหลือ อยู่เนี่ยครับออกมา ผลปรากฏก็คือในตัวคอมนี่ครับแทบไม่มีน้ำมันคอมหลงเหลืออยู่เลยนะครับ จะออกมาก็เป็นทีละเป็นหยดๆนะครับแล้วก็ออกมานี่ก็มีสีดำข้นมากครับ สีเหมือนน้ำมันเครื่องนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยน้ำมันคอมเพรสเซอร์ที่จะค้างอยู่ด้านในนะครับ
มีน้ำมันคอม
ถ้า มันไม่มีปัญหาหรือว่าอะไรเนี่ยน้ำมันคอมเพรสเซอร์เนี่ย
ไม่ดำด้วย
จะต้องเป็นสี ใสหรือออกเหลืองแต่ถ้า
มันไม่มีแรงอัดเลย
มันนานๆเนี่ยก็อาจจะเป็นออกประมาณว่าออกสีแดงๆนะครับ แต่ในกรณีที่น้ำมันคอมดำหรือว่าถ้าไม่มีน้ำมันคอมหลงเหลืออยู่เลยเนี่ย
ไม่มี
ก็สันนิษฐานได้ว่าตัวคอมเนี่ยอาจจะมีการเสียดสีจนเหล็กด้านในนะครับอลูมิเนียมด้านในเนี่ย เสียดสีมากจน ทำให้ โลหะด้านในนะครับไปผสมกับน้ำมัน เราก็เลยกลายเป็นสีดำ น้ำมันคอมที่ไม่หลงเหลืออยู่ค้างตัวคอมเลยเนี่ยครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า มีการรั่วซึมออกมาจากจุดต่างๆ อย่างเช่นจุดต่อที่มีลูกยางโอลิงอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าลูกยางโอลิงเนี่ยถ้าใช้ เป็นระยะเวลานานๆเนี่ยครับตัวลูกยางโอลิงเนี่ยก็จะเกิดอาการแข็งตัวแล้วก็ขาดตัว จนทำให้น้ำมันคอมเนี่ยครับรั่วออกมาได้ครับ ในขั้นตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการ เช็คแรงอัดและแรงดูดนะครับของตัวคอมเพรสเซอร์นะครับว่ามันยังมีแรงอัดแรงดูดเนี่ย หลงเหลืออยู่ในตัวคอมเนี่ยมากน้อยขนาดไหน วิธีการ test ก็เราก็จะทำการ
ไม่มี
หมุนหน้ามูเล่นะครับ
เลย
หมุนไปทางซ้ายหมุนไปทางขวานะครับคือเราต้องหมุนไปทางเดียวครับทางตัวเครื่องนะครับ ที่เครื่องที่สายพานมันหมุนไปครับ เราลองเอามืออุดดู ถ้ามันมีฝั่งที่ไม่มีแรงดูดมันก็จะมีลมดูดเข้าฝั่งที่มันมีแรงอัดมันก็จะมี ลมอัดออกมานะครับถ้าไม่มีหรือมีน้อยแสดงว่าคอมตัวนี้ เริ่มมีปัญหาแล้วครับ แล้วก็ผลปรากฏว่าคอมตัวนี้นะครับ หลังจากการ test แรงอัดและแรงดูดนะครับ คอมตัวนี้จะมีแรงดูดและแรงอัดน้อยอยู่มากๆเลยนะครับ สาเหตุก็น่าจะเกิดจาก ตัวลูกสูบด้านในนะครับ ได้มีการเสียดสีกันเป็นเวลานาน แล้วตัวน้ำมันคอมเนี่ยครับก็ได้แห้งไปจนเกือบหมด เลยทำให้ลูกสูบนะครับหลวม พอลูกสูบหลวมเนี่ยครับกับตัวกระบอกสูบด้านในเนี่ยมันหลวม มันก็เลยทำให้แรงอัดเนี่ยลดน้อยลงกับแรงดูดเนี่ยก็ลดน้อยลงมาตามกันเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะมา ทำการแก้ไขโดยการล้าง ด้านในตัวคอมเพรสเซอร์กันนะครับ ในการล้างนี่ก็จะใช้พวกน้ำยา F11 นะครับ หรือว่าพวกน้ำยา 141B นะครับ ในการล้างในที่นี้ก็คือเป็นการล้างภายในตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ ในตัวคอมเพรสเซอร์เนี่ยก็จะใช้น้ำยาอยู่2ตัวนี้ครับ น้ำยา F11 กับตัว R141B เนี่ยครับ แต่ส่วนภายนอกคอมเพรสเซอร์เนี่ยเราก็อาจจะมาทำการล้างด้วย น้ำมันเบนซินหรือว่าน้ำมันดีเซลนะครับ ล้างฉีดไปที่ตัวคอมเพรสเซอร์เพื่อที่จะขจัดคราบพวก น้ำมันที่รั่วซึมออกมาจากตัวคอมหรือว่าน้ำมันที่ จากตัวเครื่องยนต์นะครับ ที่มันอาจจะรั่วออกมาจากทางฝาสูบหรืออะไรเนี่ยที่มันเปื้อนเลอะเทอะตัวคอมเนี่ย ล้างคราบน้ำมันพวกนี้ออกไปให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็มาใช้ ผงซักฟอกนะครับ ผสมน้ำหรือว่าผสมกับตัวน้ำมันเบนซินเนี่ยครับ ล้างอีกทีหนึ่ง เพราะว่าในการล้างภายนอกเนี่ยก็จะเป็นการ ล้างให้รู้ว่า หาตัวจุดรั่วนะครับ เพราะว่าตัวคอมเพรสเซอร์เนี่ยเราอาจจะเอาไปเช็ครั่วโดยการอัดแรงดันเข้าไปแล้วก็ เอาไปจุ่มลงในน้ำนะครับ เพื่อที่จะ เห็นว่ามีฟองอากาศผุดออกมาหรือเปล่าถ้ามีก็คือตัวคอมเพรสเซอร์ตัวนั้นน่ะ มีอาการรั่วซึมออกมาจากตัวคอมเพรสเซอร์เอง ดังนั้นเราก็ต้องทำการล้างทำความสะอาด ภายนอกออกมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะ เห็นชัด ว่า เวลาเรา เติมน้ำมันคอมหรือว่าอะไรกลับเข้าไปแล้วเนี่ย เวลามันรั่วซึมเนี่ยเราก็จะได้เห็นอีกทีว่ามันรั่วออกมาทางจุดไหนนะครับ แล้วหลังจากการล้างแล้วนะครับเนี่ยก็คือคอมเพรสเซอร์ก็จะ ออกมาขาวใสสะอาดเลยนะครับ ไม่มีคราบน้ำมัน ที่มาเกาะติดอยู่จากตัวคอมแล้วนะครับ ทีนี้หลังจากขั้นตอนนี้เราก็จะเป็นทำการล้างภายใน แต่ขั้นตอนล้างภายในนี้ผมก็ไม่ได้ทำให้ดูนะครับ จะเป็นการ ถ่ายออกมาให้ดูว่า ข้างในเนี่ยหลังจากที่ล้างแล้วถ่ายออกมาเนี่ยตัวน้ำมันเนี่ยจะ ออกมาเป็นสีอะไร ก็คือตัวน้ำยาที่ ทำการล้างแล้วนะครับ จะออกมาเป็นสี อะไรแล้วก็สีจะคล้ำหรือดำขนาดไหนนะครับ ก็ผลปรากฏก็จะเป็นตามภาพเลยนะครับ น้ำมัน ที่ น้ำยาล้างนะครับ ก็จะออกมาเป็นสีดำคล้ำนะครับ สีเหมือนน้ำมันเครื่องเลยนะครับ ข้างในนี่ก็คงจะ อาการย่ำแย่อยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะทำการแก้ไขได้ถึงขนาดไหนกันนะครับ ครับหลังจากเราทำการล้างคอมเพรสเซอร์แล้วทีนี้ก็มาดูกันที่มูเล่หน้าคลัตช์กันนะครับ จากการที่เราหมุนมูเล่หน้าคลัตช์แล้วเนี่ยมันก็มีเสียงดังแล้วก็สะท้านมาที่มือนะครับ ทีนี้เราก็มาทำการ เปลี่ยนลูกปืนหน้าคลัตช์กันนะครับ ลูกปืนหน้าคลัตช์เดิมเนี่ยสังเกตได้ว่าจะเป็นลูกปืนที่เกรดไม่ค่อย ดีสักเท่าไหร่นะครับ น่าจะเป็นหน้าคลัตช์ที่ทำการเปลี่ยนมาแล้วครับ ที่ไม่ได้ใช้ของแท้ ติดกับรถมานะครับ แต่ว่า เราจะ ทำการแก้ไขโดยการใช้ลูกปืนของ NSK นะครับตัวลูกปืน NSK เนี่ยก็จะมีความทนทานอยู่ในระดับ สูงเลยนะครับ ก็นิยมติดกับพวก โรงงานมานะครับ ตามรถยี่ห้อรุ่นใหม่ๆ ก็จะใช้ลูกปืน NSK กันนะครับ ทีนี้เราก็มาทำการเอาลูกปืนเดิมออกนะครับ แล้วก็อัดลูกปืน NSK เนี่ยเข้าไปในตัวมูเล่ใหม่ แต่มูเล่เนี่ยเราก็ยังใช้เป็นตัวเดิมอยู่ แล้วก็ หน้าคลัตช์เนี่ยเราก็ยังใช้เป็นตัวเดิมอยู่นะครับ หลังจากเราเปลี่ยนลูกปืนหน้าคลัตช์ไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมา ถึงตัวคอมเพรสเซอร์กันนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการล้างด้านใน จนสะอาดเกลี้ยงแล้วนะครับ ถ่ายน้ำมันเก่าออกมา แล้วก็ทำการไล่ น้ำมันเก่าออก ไล่ความชื้น ใช้ลมเป่า จนข้างในสะอาดหมดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มา เติมน้ำมันคอมเข้าไปในปริมาณที่ครึ่งหนึ่งของจำนวน น้ำมันที่มีนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ทำการหมุน หมุนเพื่อให้น้ำมันคอมเพรสเซอร์เนี่ยเข้าไปหล่อเลี้ยงชิ้นส่วนต่างๆ ข้างในตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ เพื่อไม่ให้ ชิ้นส่วนเนี่ยคือมันทำการติด เราใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อน เพราะว่าเดี๋ยวอีกครึ่งเนี่ยเราจะไปทำการใส่กันต่อเมื่อเรา ติดตั้งคอมเพรสเซอร์กันไปแล้วนะครับจะใส่ต่อเมื่อเราเติมน้ำยาแอร์
น้อย น้อยมาก
เติมไปแล้วก็ใส่น้ำมันคอมไปพร้อมกันเลยครับ
อีกหมุน
หลังจากเราใส่น้ำมันคอมเข้าไปแล้วนะครับ แล้วทีนี้เราก็มาทำการหมุน ตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ
หมุน
เช็คแรงอัดแล้วแรงดูดนะครับ
ใส่เข้าไป
ผลปรากฏว่าแรงอัดกับแรงดูดเนี่ยมีน้อยมากครับ แต่ทีนี้ลูกค้าขอ save cost ต้องการที่แบบว่าจะใช้คอมตัวเดิมอยู่
ก็ลองใส่
แต่ทีนี้เราก็ต้องมาเสี่ยงกันดูนะครับว่าหลังจากที่ใส่ไปแล้วเนี่ย ตัวแอร์ตัวคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันจะ ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพหรือว่าเต็มร้อยได้ขนาดไหนนะครับ เราต้องมาลองดูนะครับ เพราะว่าถามลูกค้าแล้วว่าถ้ามันเย็นน้อย หรือว่ามันเย็น ไม่มากเนี่ย ลูกค้ารับได้ไหมทีนี้ลูกค้าเขาบอกว่า รับได้ครับ ถ้ารับได้ทีนี้ก็ ต้องขึ้นอยู่กับสภาพคอมเพรสเซอร์แล้วนะครับ ว่าจะกลับมาได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามา ทำ ขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ หลังจากเราทำคอมเพรสเซอร์เสร็จแล้วครับ ทีนี้ก็ ทำการถอด แผงคอนเดนเซอร์กันนะครับ ถอดออกมาจากหน้ารถกันครับ ก่อนถอดเราก็จะต้องมาถอดสายท่อน้ำยาแอร์กันนะครับ ก็จะมีอยู่2ท่อนะครับ ตัวนี้ เป็นท่อด้านอัดนะครับ แล้วก็ท่อด้านส่งไปที่ตัวแผงคอยเย็นนะครับ ถอดออกมาแล้วก็สังเกตได้ว่าตัว แผง คอนเดนเซอร์นะครับ จะได้มีการโค้งงอ มันเกิดขึ้นนะครับ สาเหตุก็น่าจะมีการนำรถไปชนมาหรือว่า ไปเกิดอุบัติเหตุอะไรมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็ได้แจ้งลูกค้าไปว่าแผง ได้มีการคดงอ แล้วก็สภาพข้างหน้า พวกฟินนะครับ ก็จะได้มันก็มีรอยนะครับ มีรอยจากตัวพัดลม ที่ไปสีโดนตัวท่อตัวหลอดนะครับจนเกิดเป็นรอยลึก นี่ก็อนาคตก็อาจจะ มีการรั่วซึมกันเกิดขึ้นได้ หรืออาจจะมีทำให้แผงเนี่ยอุดตันได้ แต่ลูกค้าก็ ไม่เปลี่ยนครับ ใช้ของเดิม เพราะของเดิมนี้ก็ หลังจากที่เอามาล้างทำความสะอาดแล้วครับมันก็ ใช้งานได้ครับแต่อาจจะไม่ 100% กับเรื่องระบายความร้อนแต่ลูกค้าก็ รับได้ครับใช้ของเดิมไปก่อนครับ นี้เราก็จะมาถึงขั้นตอนการถอดแผงคอนเดนเซอร์ออกมาล้างทำความสะอาดนะครับ ผมก็ใช้เป็นเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ ฉีดอัดเข้าไปที่หน้าแผงคอนเดนเซอร์ครับ ฉีดล้างอัดเข้าไปก่อนรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้น้ำยาล้างตู้นะครับ ฉีดพ่นเข้าไป ทำความสะอาดคราบสิ่งสกปรกที่มัน อยู่ข้างในตัวฟินนะครับ แล้วก็มาใช้น้ำฉีดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ล้างทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราได้ใช้เครื่องฉีดน้ำเนี่ยเพราะว่าแรงดันน้ำเนี่ยมันสามารถที่จะดัน พวกเศษสิ่งอุดตันที่มันอยู่ในฟินที่มันเกาะแน่นๆเนี่ยออกมาได้หมดนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเราล้างเสร็จเราก็ไปทำการไล่ระบบแล้วทำการตากให้แห้งครับ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการถอดตู้แอร์จากในห้องโดยสารออกมาล้างนะครับหรือว่า evaporator นะครับ ขั้นตอนนี้ก็ต้องทำการถอดท่อ2ท่อออกมาก่อนนะครับ ด้านท่ออัดแล้วก็ด้านท่อดูด ขั้นตอนนี้ ก็ต้องทำการไขตัว Efficient Valve นะครับออกมาก่อน แล้วก็จะมีน็อต2ตัวที่ยึดอยู่ ตรงระหว่าง ท่ออัดแล้วก็ท่อดูด ก็ทำการถอดไปแล้วก็ พอหลุดออกมาแล้วแล้วทีนี้เราก็ไปรื้อจากข้างในห้องโดยสารนะครับ ซึ่งรถคันนี้ ได้ทำเครื่องเสียงมานะครับ เป็น power อยู่ไว้ใต้เกะ ในการถอดก็ ทำงานยากลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องรื้อชุดเครื่องเสียงที่มีสายไฟเนี่ยออกมาก่อนแล้วก็จะมีพวกแผงซาวแผงไม้นะครับ ที่เขาได้ทำเอาไว้ ต้องถอดตรงนี้ออกมาถึงจะรื้อตู้แอร์ออกมาได้นะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะกินระยะเวลานานหน่อย แล้วก็ต้องจำให้ได้ว่าสายเครื่องเสียงเนี่ยเขาต่ออยู่แบบไหน เพื่อที่จะว่ามาประกอบเข้าที่เดิมได้นะครับ แล้วเราก็ถอดแผงตู้แอร์ออกมาได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมารื้อ ตู้แอร์ออกมา เพื่อที่จะเอา แผงคอยเย็นนะครับ evaporator เนี่ยเอาออกมาล้าง ขั้นตอนนี้ก็ตามท่อแอร์ก็จะมี ขี้หมานะครับ ติดอยู่ตามท่อแอร์ ซึ่งพวกขี้หมาพวกนี้ครับ มันก็จะเหนียวมือหน่อยนะครับ ทีนี้เราต้องแกะออกให้หมด แล้วก็ทำความสะอาดให้เกลี้ยงนะครับ ทำความสะอาดก็โดยใช้น้ำมันเบนซินนะครับทำการล้างเช็ดขัดให้เกลี้ยงนะครับ ถึงจะ ขันตู้ออกมาได้ แล้วก็ ใช้ วาล์วตัวเดิมนะครับ มาเทสมาล้างดูนะครับว่าของเดิมเนี่ยยังใช้ได้ดีอยู่หรือเปล่า ถ้ายังใช้ได้ดีอยู่ก็นำมาล้างนำมาอัดแรงดันเรากลับมาใช้ใหม่ แต่ถ้ามันใช้ไม่ดีมันอุดตันเนี่ยเราก็ต้องมาเปลี่ยนตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ตู้แอร์ก็ รื้อออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่า ความสกปรกก็จะอยู่เยอะอยู่พอสมควรนะครับ เนื่องจากรถ ตัวนี้ก็ ใช้มานานแล้วนะครับ อายุก็หลายสิบปีขึ้นแล้วครับ เจ้าของน่าจะไม่ได้มีการล้างตู้แอร์ กันเลยนะครับ สภาพก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับ จะมี พวก เศษฝุ่นเศษละอองอะไรพวกนี้ครับ เข้าไปติดกันจนแข็งนะครับ แข็งมากนะครับ ถ้าเอาแปรงขัดเนี่ยยังขัดไม่ค่อยออกเลยครับ ใช้น้ำฉีดแรงดันเข้าไปเนี่ยก็ไม่ออกแล้วครับ ต้องใช้พวกน้ำมัน เบนซินหรือว่า น้ำมันสนหรือว่าอะไรเงี้ยทำการขัดเนี่ยถึงจะออกนะครับ ถ้าใช้น้ำยา ลงตู้เนี่ยคงไม่ออกครับ แล้วที่สำคัญนะครับตู้แอร์เนี่ยสังเกตได้ว่าแผ่นฟินเนี่ย มันได้ทำการผุอยู่ในระดับหนึ่งแล้วครับ ถ้าเราจะใช้น้ำยากัดตู้เนี่ยคงจะไม่ได้ครับ พอน้ำยากัดตู้เนี่ยมันก็จะไป ทำลายตัวแผ่นฟิน กัดเข้าไป มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ กลัวมันจะทำให้แผ่นฟินเนี่ยเสียหาย ก็เลย เปลี่ยนมาใช้เป็นน้ำมันเบนซินนะครับ แล้วก็ค่อยๆขัดไปโดยใช้แปรงทองเหลืองนะครับ ค่อยๆลูบไปเรื่อยๆครับ เพราะว่า เศษฝุ่นกับเศษ อะไรพวกนี้ครับที่มันมาติดอยู่เนี่ยมันจะแข็งมากครับ ก็ทำความสะอาดเนี่ย ยากอยู่พอสมควร คือถ้าใช้น้ำแรงดันสูงอ่ะฉีดเข้าไปอย่างเดียวก็ไม่ได้ครับ ตัวฟินก็จะล้มอีกนะครับ เพราะของเดิมเนี่ยก็ฟินเดิมก็เริ่มผุแล้วด้วย เพราะว่าลูกค้าก็ ไม่เปลี่ยนนะครับ พยายามอยากจะใช้ของเดิมอยู่ ก็ลองดูสภาพที่เห็นนะครับ มันจะแข็งมาก ครับ ก็ล้างไปนะครับ ล้างไปพอล้างเสร็จแล้วก็ฝุ่นออกหมดก็มาทำการฉีดด้วยน้ำ สะอาดอีกทีนึงนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ลงน้ำยากัดนะครับ เพราะว่าตู้อยู่ในสภาพที่แบบว่า ผุอยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้รั่วนะครับ ก็พยายาม save cost ของเก่าให้ลูกค้า แล้วก็เสร็จแล้วครับ ทั้งแผงคอยล์ร้อนแล้วก็แผงคอยล์เย็น ครับก็เป็นการอธิบาย ขั้นตอนการทำตู้แอร์ล้างตู้แอร์ กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็ มาติดตามชมกันต่อ EP 2 กันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็รับชม EP 2 กันในตอนต่อไปได้เลยครับผม ขอบคุณครับ